ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ที่เขามารับชมช่องแจ็คสามัญชนและผู้ที่ใส่ล่มไร้หายใจ ร่วมโลกนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ไร่สามัญชนครับกำลังสี เฮ็ดกบกินครับช่วงนี้ได้กบแล้วก็สี ย่ำกบกินตอนนี้ ใส่ปุ๋ยตกม่วงหิมพานต์นะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็ ฤดูที่เขาใส่ปุ๋ยม่วงกันนะครับในช่วงนี้สิได้ใส่ช่วงประมาณ อ่าช่วงปลายฝน ต้นหนาว ช่วงช่วงนี้สิแต่งกิ่งไอ้หลังจากนั้นก้อนนั้นนั่นก็สิใส่ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่ผมใส่ก็คือปุ๋ยขี้ไก่ใส่ตัวละหนึ่งกระสอบนะครับสิบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับสารเคมีสิใส่เฉพาะตอนเร่งนะครับเพราะว่าช่วงที่เร่งก็สิเป็นช่วงปลายฝนอ่าช่วง อ่าฤดูหนาวก่อนฤดูหนาวนะครับสิมีฝนในช่วงนั้นในในระยะหนึ่งนะครับก็สิใส่ในช่วงนั้นแต่ตอนนี้สิเบิ่งเฮ็ดกบก่อนครับเฮ็ดกับข้าวกินในมื้อนี้ครับติดตามครับ ตอนนี้กำลังทำการชำแหละกบครับโดยพี่แหลมบริสัน หรือว่าที่รู้จักกันในนามว่าแหลมปิด <laughs>
เฮ้ยเจ้าก็ดี
นี่แล้วก็สิมีนี่พริก
คนที่ข่อย
พริกอยู่สวนนะครับนี่ ใส่วัตถุดิบจากทางสวนล้วนๆนะครับ ตอนนี้กำลังข้างกระทะเพื่อสี อ่านำวัตถุดิบไปปรุงกันนะครับเดี๋ยวไปรับชมและติดตามกันครับ
ข่อยบามีบุญ
เก็บพริกครับพี่น้อง วัตถุดิบหาในสวนนี่แหละ
อืม
บ่ยากเลย เผ็ดเผ็ดได้พริกตุนนี่ อันว่าบ่เชื่อให้แต่แหลมชิมให้เบิ่ง
ตัวเย็นจะไปจับเอาเองเด้อนี่เด้อ
ง่ายบ่บ่ต้องซับบ่ต้องซับเขาเฮ็ดเฮ็ดทั้งหนังเลย
อะไร เฮ็ดแบบเป็นโจ้ย
เออได้เทศให้เบิ่งได้เทศให้ฟัง
ตั้งเนาะ
สูตรกี่เรา กี่เราบ่ได้มีหยังมากมายดอก
โอ้ยเห็นแล้วก็แซ่บเบิดมันใส่ผงชูรส โอ้นี่เขาดีใจแห้งแล้วว่ะไปกินกบไปกินกบต้มอยากกินกบมาโดนแล้ว
ว่าแล้วลูกเกยหาหน่อยจะได้
ต้มอยากกินกบมาโดนแล้วมัน มันบ่มีมันบ่ได้ได้แต่กบน้อย
อืม
ได้อยู่ตัวสองตัวคนตำคนโอ้คนตำแซ่บนำน่ะ
อืมก็ต้องมาแท้แล้วเราย่องไม่เท่ากินเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าข่อยฝากเจ้าเด้อ เพิ่นมาเฮ็ดตำคนกบแล้วก็ เพิ่นมีสูตรของเพิ่นสูตรเขมรสูตรสูตรช่วยเด้
โอ้คงย่องไม่เท่าเนาะ
กินนำเพิ่นน่ะ เพิ่นเอิ้นมื้อนี้ตกอึ่งเอิ้นข่อยเด้ของมักของข่อยน่ะ
ของมักบ่
ของมักเด้ต้มอึ่ง
สมบึง แล้ว ท่านมามีขายอยู่ตลาดได้ไหมหาให้อยู่ขอไก่เฮา
มื้อ
มีผ้าต้มบึง
เอิ้นพ่อแบมมากินเด้อเพิ่นสิว่าพ่อแบมเนาะเพิ่นเอิ้นพ่ออีแบม ถ้ามีของแซ่บของแซ่บของที่ข่อยมักเพิ่นสิเอิ้นข่อยเลย ใส่สายรายงานมาเอิ้นเลย
อืม ดีปานนั้นต้นไม่เถา
เออเพิ่นใจดี
แต่ลูกเคยครับบ่ค่อยดีปานใด
โอ้เพิ่นรู้ว่าข่อยเป็นคนดีแล้วเพิ่นก็เพิ่นเอาใจข่อยเด้บัดนี้
นี่ครับใส่
ข่อยใหญ่เนาะ
ล่าง
เพิ่นก็ใช้ได้ก็
แม่นบ่เนาะบ่แม่นย่องเจ้าของบ่เนาะ
ใช้ได้กันทำกับข้าว
นี่ครับวัตถุดิบก็มีหอมกระเทียมแล้วก็นี่นำไปคั่วครับผม คั่วให้หอมเลย
อืมเดี๋ยวเขาให้เขาทำเงินให้ก็ ที่หัวทำโดให้เหรอ มันเป็นแนวไหน
หน้าเขาบริหาให้พ่อทงเขายังเห็นให้อยู่เลย ครับหัวหอมกระเทียมนะครับกวนไปเรื่อยครับ
เขาไปสร้างเฮ้าเนี่ยเขา คือว่าเขาต้องหวังพึ่งเฮ้าเฮ้าหวังพึ่งเขา
แล้วเราจะมาหั่นตะไคร้นะครับหั่นตะไคร้ครับพี่น้อง
ก็มีแต่ป้าหน่อยแล้วที่ที่แชร์เข้าให้ธรรมซอยอยู่
อู้หอมคักครับพี่น้องเนี่ย หอมคักเขาไป หอมกระเทียมพริก ที่เขาใส่เขาจะใส่กบเลี้ยงนะครับเพราะว่า ถ้าใส่กบหน้ากระดูกมันแข็งนะครับกบเลี้ยงกระดูกมันอ่อน ต้มตะไคร้ให้มันเปื่อยนะครับแล้วค่อยไปคลุกเคล้าเดี๋ยวระหว่างนี้เขาจะไปเก็บใบ โหระพาถ่านะครับนี่เขาก็จะไปเก็บ ใบโหระพากันครับ โหระพาก็เป็น อ่าที่เขาปลูกไว้นะครับ อยู่ที่สวนน้อยๆของ นาริตะมันจะไปป่นผักของนาริตะก่อนครับแดดบ่ค่อยแห้งนะครับช่วงฤดูฝนนี่ แดดอ่อนๆแต่ว่า ช่วงค่ำๆกันน่าสิ ฝนน่าสิตกครับพี่น้อง สิไปเก็บโหระพาก่อน โหระพานะครับเก็บเก็บต้นที่มีดอกนะครับเพื่อให้มันแตกใหม่นะครับ เอาเก็บแบบยอดมันก็ปล่อยดอกให้ ดอกมันใหญ่นะครับ มันจะให้โหระพาเฮานี่แก่เร็วแล้วก็ บ่เจริญเติบโตต่อนะครับเพราะนั้นเราเก็บต้นใดที่มีดอกเก็บเลยครับ หญ้าก็รกๆครับตรงนี้บ่ทันได้ตัด คนละครับคนใส่ปุ๋ยเฮา เต็มรถเลย ฟังฟังนี่ใส่ไปแล้วเหลือแต่ฟังนี่ มาครับ ใส่ใส่เครื่องครับ ใส่ลงไป หอมหอม รสชาติมันสีไข่ปนนะครับ
ใช่อยากกินแล้ว
ภูเขาเครื่องไม่เข้ากันครับ
กินบ่หาบ่ขั้นไป หาได้
ปลา
ไม่รู้ว่า คนอื่นนั่ง
เห็นว่าเขาเจ้าเริ่มเล่นว่าเล่นได้เล่นได้อยู่
ปลา โหระพาครับ อารมณ์เป็นไข่ป่น
อารมณ์ไข่ป่นบ่
แม่นครับเดี๋ยวก่อนกินก็ต้อง อ่าสไปก่อน
รสชาติมัน
ดีเยี่ยมจริงๆอ๋อจะใช้
ได้แล้วคนเราไปแล้ววะ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นพืชผักที่เฮาเก็บตามสวนตามเฮาที่เฮาปลูกไว้นะครับมาประกอบเป็นอาหารนะครับตำส้มนะครับ ยำกบนะครับ ที่เฮาเลี้ยงไว้แล้วก็ ใบ อีเลิศใบอีตูมาใส่ครับ
มันดื่มจากทางสวนเลยนะครับ เป็นคลิปแรกที่แรมอยู่ในกล่องไงนี่ มาทาน
แซ่บๆครับแซ่บ
ส่วนอีนี้ครับ
อันนี้สูตรเร่งรัด
มันคือใส่แบบนี้ล่ะ
ใช้บีบเลย
เพิ่งเคยกินนะเนี่ยผมเคยกินในความ
ว่าลางคนนี่ คิดว่าแบบว่าเฮาเฮ็ดไอ้แต่พวกป่นไก่ป่นหยังจั่งซี้ครับแต่ว่านี่เอากบนะครับมาเฮ็ดป่นเฮ็ดยำนะครับ ได้คือกันครับหอมครับ
เฮ็ดบ่ได้นะกบ
โดยกรรมวิธีก็อย่างที่ต้นคลิปนะครับเราบอกเรื่องราวแล้วครับว่าวิธีการเฮ็ดมันเป็นจั่งใด
อืม คล้ายๆป่นกบ
อืมใช่
ทำว่าป่นกบเหรอ คงกับไม่จากมานี่
ข้างหลัง
อืม
พริกอยู่นี่
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
พริกอยู่นี่ แล้วก็ผ้าอยู่ข้างหลัง
รสชาติใช่เลยวะ หอมเพื่อนบ่ข่อย
เพราะอะไรมันบ่
อืมพอได้อยู่ ได้ที่อยู่
อืม
คือถามมาอย่างตำส้มบ่มีมะเขือเทศได้บ่ก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับบ่ได้ว่า
ใช้มะนาว
อืม
นะครับเสียรสชาติอิหยังครับเพราะมันเป็นเครื่องเทศที่ ซอยชูอยู่ครับแต่ว่าก็บ่มีบ่เป็นหยังเพราะว่า เฮาเฮ็ดกินนะครับ ตามวิถีชีวิตแบบธรรมดาแบบคนสวนคนนาคนไร่นะครับบางลางเทื่อมันบ่ได้มีมะเขือเทศหรือหยังครบแต่ว่า
แซ่บอยู่
ขอให้มีตัวชูหลักคือนะครับปลาแดกครับมะนาวครับผม
บ่ค่อยคือเคยเห็นใส่อันนี้แบบนี้
แล้วก็เครื่องปรุง นะครับต่างๆพวกพริกพวกอ่า ผงชูรสนะครับผงนัวครับ
ขายปนแต่ว่าปนตำบ่แหลกซื่อๆ
แม่น
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ